ไหนเอาไหนเอา เก็บห้าเก็บห้าเก็บห้าอยู่ไหนอยู่ไหนเก็บห้าเลยเอ้ยไหนอะไรเอาตาย
Chain headshot.
อะไร
ระวัง
อุ้ย
Headshot. Headshot.
คุยเลยสัตว์ มึงก็บัฟมันดิสัตว์ กลาง ตาย
Chain headshot.
คุยอ่ะ
Headshot. Chain killer.
ตายยาสองยาสองยาสอง
Chain headshot.
มามาอุ้ย เฮ้ยลงไฮไลท์ดีกว่าโอเค โอ้
Chain headshot. Headshot.
พี่แชมป์ไม่เล่น
Triple kill. Headshot. Headshot. Chain headshot. Headshot. Chain headshot.
อุ้ย ขออยู่ไฮไลท์เขาอยู่ในไฮไลท์พี่ฟ้า
โอยกาเนี่ยกูอยากเป็นอุลตร้าแมนที่คอยสู้กับสัตว์ประหลาดเนี่ยบ้องเธออยากได้เจอขอ
จอดสมหวังไหล
Chain headshot.
ให้ได้เธอ Trap on the back on back ยืนอยู่ในกระเป๋าอะกระชายอยู่
Headshot.
backpack โอเคเนี่ย Trap on the beat on beat อะ
ยังยัง
on the
เอาดิเอาดิ
Trap on the beat กูไป
ไอ้กลาง
hit on the floor ต่ำไม่ต้องมาเฟกขึ้นมาโชว์อยู่ต่ำๆไปไม่ต้องมาแจกขึ้นมาโฟและแก๊งกูไม่โหดสัตว์ที่ไทยเป็นโลยเหี้ยมึงเนี่ยไม่ต้องสงสัยอะที่เมียมึงหายไปไหนอะเมียมึงอยู่กับกูไงเหี้ย
ตัวกลางก่อนนะ
Headshot. Chain headshot.
เดี๋ยว
Chain headshot.
เอาวะ
Headshot. Double kill.
Bomb has been planted.
Headshot.
จะตีกูเป็นสองใครวะเฮ้ย
เจอหลัง
Chain headshot.
จะตีกู
คนเดียวเดียว